ได้เลยจ้า หิวไปแล้วสวย มาดิ ไปใส่ ไปใส่ อ่าหิวไปแล้ว ตายไปดี สวัสดีครับ อยู่กับผม สิบสี่ เค นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นช้างนาโรมมิ่งครับ รุ่นกับไอเทมกับพลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นมาให้นะครับ ตั้งค่ากับประมาณนี้เลยครับ อ้าวเพิ่งตั้งค่ามากระโดนงัดแล้ว เจ็บหนักนะลิก ตายนะ นี่จะเล่นอีกเลย อ้าวฟิกไปแล้วนะเบิร์ดแล้วนะตัวเนี้ย ตีธรรมดาฟุตวัดไปดี ไอ้กลางตึงวะ ไอ้ตายสวยสวย บับไม่เที่ยวครับ ออกมาดิ โอ้ยตึงจัง เที่ยวแบบนี้เบิดนะครับครับเฮา สุดยอด โดนงัดแถเทววันแล้ว อ่าแค่หลีเองโดนล่วงนะเรียบร้อยไปดี ปล่อยเพื่อนครับ เราเป็นโลมครับไม่ต้องเอาคิว อันนี้เลยแล้วเฮา เฮ้ยโดนเลยนะ นี่หนีแล้วลิกเตอร์ ยิงเลยเทลยิงเลยยิงยับยับ สวย มีการเช็คพุ่มด้วย ได้เลยจ้า หิวเห็นแล้วสวย จะว่าไงล่ะเฮา เอื้อ ยิงเขาดิให้เทวยิงนะ อืมไหวบ่เนี่ย โดนได้ไปดีแล้วเนาะ บวกเลย ต่อยงัดก่อน ล่างให้แล้ว เกือบตายเลยนะครับ มีไดเบิร์ดบับแดงบ่เห็นเลยนั่นดอ นี่ หายไปดี บนบนบนเที่ยวบนป้อมบนยังบ่ได้เลย ตื้อตำหอก ได้นะบนเนี่ยค้ำให้เลย เอ้าเที่ยวออกเสือฟ้าเลย เอ้ยตึงตึงตึง โอ้ฟิกเกอร์งัดได้เลย สวนเที่ยวสวน มีอยู่นะ มาดิ ไปใส่ ไปใส่ เอ้ยมีเราเป็นยังวะ อ่าหิ้วไว้แล้ว ตายไปดี ออกของตึงเกินเที่ยวออกเสือผ้ามาด้วยนะทุกคนสุดจัด ตัวนี้มันออกของแบบน่าจะเป็นของใหม่นะชิ้นต่อไป เอ้ยมีคนตีแบบแดงวะ เสียโจร โอ้ออกอันดาบสายฟ้ามานะ เหมือนจะออกสายเหนือนะอย่างเงี้ย ล่างให้แล้ว นี่ขับไม่รั่วๆเลยเอา ยิงดีเพื่อน สวย อู้เกือบตาย เอาเอาตายแน่นาคอสเนี่ย อู้บ่ตายด้วย เม็ดฝ่าตึงจริง โอ้โห เล่นซ้ายเหนือเลย สุดสุด วันนี้สิตายนี่เทโอมีว่าดาเมจนะ ออกแต่ดาบสายฟ้าอันเดียวเด้อ ตีจนเมื่อยเลยได้เนี่ย สองคนกับไว้เฮาสองหาอะไรงี้ โอ้ยังมาต่ำหัวอยู่เนาะ สองหาอะไรงี้ ล่างให้แล้ว เรียบร้อยแล้วดอ รอดยากนะนาคอดเกิดจับเอรันดอร์แบบช่วยแหละทุกคน เกิดมาอันตินะ โอ้อันติเคียวเวฟว่ะ เข้ามาพอเล่นคือเจ็บเจ็บ ป้อมยิงไหม เรียบร้อยเอาเลยได้เลยเนี่ยได้เลยเนี่ย เคลียร์เวฟเหลือตึงเหลือนี่อ่ะ ถอยก่อนก็ได้เวฟล่างยังมีทุกคน ไอ้จบเลยก็ได้นะเนี่ย สวย ตาแรกของผมกับอีซี่เลย ประมาณนี้นะครับสั่งหน้าโรมมิ่งนะ ตัวมันก็เล่นบ่ยากครับแค่ต้องใจเย็นๆนะ ของร่มเขาออกน่าจะคุ้มด้วยเพราะว่าเขามีล่างติดตัวนะครับ ขาดสามตายศูนย์เนี่ยสิบสิบห้าครับ ออกของกับแบบนี้เลยนะครับ ลา damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมเล่นดีผมเล่นฉ่ำเดี๋ยวลงให้เบิ่งครับ ไปแล้วครับ เจอกันครับ เจอกัน